สวัสดีครับผมมาพบกันนะครับกับ Backer Bike นะครับวันนี้นะฮะเรามีตัวเขาเรียกว่ารุ่นขายดีอีกรุ่นคือตัว Backer Vision นะครับ เริ่มแรกเดิมทีเนี่ยเขาจะมาน้องเขาจะมากับชุดจานที่เป็นตัว Pro Wheel นะฮะตัวนี้อัปเกรดมาใหม่ครับนี่ตัวนี้ลองดูครับจะเป็นตัว Shimano หนึ่งศูนย์ห้า นะครับตัว อาร์ เจ็ดพัน โอ้ดูหล่อเหลาเอาการขึ้นเลยทีเดียวสเปคนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของสเปคกันบ้างว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ จริงๆตัวนี้เนี่ยเราก็เขาเรียกว่าพูดไปกันหลายรอบไปเนาะเรื่องของตัวสเปคตัว Backer Vision นะครับผมแต่วันนี้เราจะมาชูจุดเด่นคือเรื่องของตัวจาน Shimano หนึ่งศูนย์ห้า อาร์ เจ็ดพัน ตัวนี้นั่นเองนะครับผม ซึ่งปกติจานตัวนี้นะครับราคาในท้องตลาดนะฮะอย่างเช่นตาม Shopee หรือว่า Lazada พวกนี้นะครับ ก็ราคาอยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่าๆถึง สี่พัน นะครับตัวนี้นะฮะแต่ทาง Backer นะครับผมนะครับทำราคานะครับเขาเรียกว่าคุณลูกค้าจ่ายเพิ่มเพียงแค่ สองพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ โอ้สุดยอดเลยครับกับเจ้าตัวนี้นะครับ Backer Vision นะครับปรับโฉมใหม่เป็นตัวจาน หนึ่งศูนย์ห้า นะครับผม เดี๋ยวเรามาไล่เรียงสเปคคร่าวๆกันดีกว่าให้ลูกค้าฟังบ้างนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาดูหรือว่าเพิ่งได้มาเจอกับความหล่อเหลาของตัวน้องตัวนี้นะครับ Backer Vision นะครับตัวเฟรมก็คือจะเป็น Full Carbon นะฮะ อ่า ตัวตะเกียบตัวนี้ก็เช่นเดียวกันทั้ง ตะเกียบทั้งตัวซางด้านในก็คือจะเป็นตัว Carbon เลยนะครับผมนี่ตัวสับจาน ตัวจานหน้านะครับผมก็เป็นตัว Shimano หนึ่งศูนย์ห้าหล่อเหลามากทีเดียวนะครับดูน่าใช้มากๆเลยนะฮะ อ่าไล่ต่อมาตัว shifter นะครับ นี่ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Shimano หนึ่งศูนย์ห้า เหมือนกันเรียกได้ว่าใครได้กรุ๊ปตัวนี้ไปเนี่ยราคาคุ้มมากๆเลยนะครับผม อ่าเมื่อกี้เราได้ถึงเรื่องเฟรม Carbon เนาะอีกตัวนึงก็คือที่ได้มาคือตัวหลักอานก็เป็น Carbon เหมือนกันนะฮะตัวนี้ ก็จะได้เรื่องของความเบาน้ำหนักเบาแล้วก็ตัวเซตเป็น Carbon มาเลยพร้อมกับตัวเบาะตัวโลโก้ด้านหลังของเขาคือจะเป็นตัวนี้โลโก้ Fizik นะฮะ เบาะตัวนี้นะครับราคาไม่ต่ำกว่า สองพัน นะเรียกว่าติดตั้งมาให้เลยเขาเรียกว่าชุดอัปเกรดหล่อๆแล้วก็เบาะ Fizik เนี่ยก็เป็นอีกเบาะอีกตัวหนึ่งที่ว่า คุณลูกค้าหลายคนชอบใช้คือเรื่องของเรียกว่า มัน มีหลายองศาหลายขนาดเนาะแล้วก็เรื่องของประสิทธิภาพคุณภาพของเขาเนี่ยใช้งานได้เป็นอย่างดีเลยครับผม สวยงามเลยนะฮะลงตัวทีเดียวกับเจ้าตัว Backer Vision ตัวนี้นะครับผม ตัวล้อนะครับของเขาก็จะเป็นตัวล้อแบริ่งเนาะเดี๋ยวให้ดูความลื่นกันดีกว่าเอาแบบธรรมดาเลย smooth smooth อันนี้คือแกะกล่องใหม่ๆเลยนะครับผมนะลื่นมากๆเลยครับตัวนี้ นี่ ล้อจากค่ายลูสนะครับผมเป็นชุดแต่ง คู่กับ Backer นะฮะดูไหลลื่นจริงๆจุดหมุนดีล้อลื่นๆแบบนี้นะครับเรียกได้ว่าปั่นสนุกแน่นอนนะครับผม เรียกว่าทำเรา save วัตต์ได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะฮะ ตัว Backer Vision นะครับสำหรับใครที่เรียกว่า มือใหม่ ก็ใช้ได้นะครับผมหรือเขาเรียกว่าอยาก up performance นะฮะจากชุดเกียร์ที่แบบสเปคยังอาจจะจำต่ำกว่านี้นะอยากลองตัว หนึ่งศูนย์ห้า และคุ้มๆแบบนี้ลองดูตัวนี้เลย Backer Vision นะครับผมราคาเพียงแค่ สองหมื่ แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะฮะ ปกติตัวเก่าอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน เนาะตัวนี้เพิ่มมาแค่ สองพัน เท่านั้นเองคุณผู้ชม สวยงามมากเลยนะครับผม แถมตัวนี้ได้ตัวเฟืองเป็น Shimano หนึ่งศูนย์ห้า ด้วยนะ โอ้ นะ โอ้มาฟังเสียงดุมกันนะครับ ลื่นจริงๆตัวนี้นะครับ ตัวนี้ขนาดเฟืองก็จะเป็นขนาด สิบเอ็ด speed ยี่สิบแปด นะครับผม ให้ตัวโซ่เป็น เค เอ็ม ซี ด้วยนะ โอ้สเปคแน่นมากๆเลยครับตัวนี้ ราคานี้ถือว่าคุ้มสุดๆเลยนะครับผม เรื่องไซส์กันบ้างครับ เรื่องไซส์ก็จะมีไซส์ตั้งแต่ไซส์ สี่สิบสี่ สี่สิบเจ็ด ห้าสิบ และก็ ห้าสิบสอง นะครับผม ตัวขอบล้อก็เป็นขอบอลูมิเนียม สอง ชั้นนะครับ ขอบความสูงอยู่ที่ สามสิบ มิลนั่นเองนะครับผม นะ ตัวนี้ลื่นจริงๆนะครับผม นะ ริมเบรกราคาเบาๆ ประหยัดประหยัดนะครับผม ตัวนี้น้ำหนักนะครับของเจ้าตัวนี้อยู่ที่บวกลบ แปดจุดสอง กิโลกรัมเท่านั้นเองนะครับผม ส่วนสีก็มีกันทั้งหมดถึง สี่ สีอ่าได้นะครับ มีจะมีสีโฮโล สีแดงดำ สีเทาดำ แล้วก็สีดำแดงก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับผม ใครที่สนใจ Backer Vision ตัวนี้นะ ลองติดต่อที่ตัวแทนจำหน่ายของ Backer ได้ทั่วประเทศเลย พร้อมตัวเฟรมนะครับผม รับประกันถึง ห้า ปีเต็มนะครับผม สวยดีคุ้มมากๆนะฮะตัวนี้ ชุดเกียร์ก็ถือว่า โอ้ใช้เรียกว่ากินขาดเลย นะ ลองดูครับกับ Backer Vision นะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ